เลยรถจักกัเลยคบวนตรงกันนะครับวา Y5237 ทำทั้งวัน37ทำ45ได้ได้วูมาหนึ่งตัววันนี้เสริมเสริมนอนแอร์ให้37เป็นหนึ่งคันด้วยครับ ีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งทางชลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถตรวรและมัจะระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถและตรวจตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถตอวเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถตรวจพิเศษขบวนที่สามเศษและขบวนรถตรวจพิเศษขบวนที่สี่ท่า ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตสุดปลายทางสถานีสุไหงโกลกและสถานีประดังเบตาขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจาก่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางาสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะมาก่อนเวลาอยู่ประมาณ 3นาทีนะครับก็อจอดรอเวลาออกอยู่